ปัญญา แปด
ครับ
ข้อ
ของกล่าวนะคะ
นะ
ช่วงเวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาฬิกาวันนี้
ต่อไปครับเส้นลมปราณ
สำนักสอบถามเรื่องคำตอบอยู่ที่บวร
นะเส้นลมปราณ ของม้ามนะต่อไปจะเป็นเส้นลมปราณม้ามในระหว่างผ่อนแล้วก็ผ่อน
ดำเนินรายการโดยท่านสมณะปิโตเถระจิตโตนะคะ
สบายๆ หายใจเข้าออก สบายๆนะครับ
สำหรับรายการภาคบ่ายก็ยังคงเป็นรัตนะบูรณาการหญิงเป็นภาคงานศึกษาธิการ
ต่อไปก็เป็นเส้นลมปราณม้ามเนี่ยจะอยู่กึ่งกลาง ระหว่างเส้นลมปราณตับกับกลางขา
และรายการภาคค่ำ
ด้านหน้า นะครับอยู่กึ่งกลางเลย
ฟังสัมภาษณ์ปฏิบัติกรคุณบูรณภาพ
กดไปได้เลยนะครับ ตั้งแต่ต้นขาลงไป
ดำเนินรายการโดยสมณะเดินดินสิกขวีโรค่ะก็ขอแจ้งให้กับทุกท่านได้ทราบนะคะเชิญค่ะ
กดตรงไปเรื่อยๆนะครับมาถึง ตรง ขอบกระดูกสะบ้าแล้วก็กดไปตรงที่ร่องของกระดูกสะบ้าเลยนะครับ ร่องของกระดูกสะบ้าแล้วก็กดไปได้เลยกดตรงไปได้เลย กดตรงไปเรื่อยๆ ตามร่องของกล้ามเนื้อนะครับชิดกระดูกไปเลยนะชิดกระดูก ขาด้านในไปเลยนะครับ ชิดไปเลย อ่าพอรู้สึกกดลำบากแล้วก็งอเข้ามานะตรงนี้เราจะกดตามรอยตามรอยต่อระหว่างฝ่าเท้ากับหลังเท้านะครับข้างเท้าเข้าไปเรื่อยๆหาหาด้านข้างของนิ้วโป้งนะครับ นะกดรอยต่อนี้ไป กดตามร่องกระดูกไปเลยนะครับข้างๆกดข้างๆกระดูกไปเลย จนสุดนิ้วโป้งนะครับดึงนิ้ว ตึงเท่าที่สบายและมีพลังที่สุด เหยียดขาออกไป หายใจเข้า ยกมือขึ้นผ่อนออกก้มลงไป
ปัญญา
ดึงขาเข้ามาหา
แปด
ตัวเรานะดึงเท้าปลายเท้าเข้ามาเท่าที่สบายนะครับ
ข้อ
ตึงเท่าที่สบายและมีพลังที่สุด
ถ้าจะให้รู้ ข้อที่สองเข้าไปไต่ตาม
ค้างไว้นานเท่าที่รู้สึกสบาย
ส่วนข้อที่สาม เมื่อได้ฟัง
และมีพลังที่สุด
สงบกายใจ ข้อสี่นั้นใสเป็นผู้มีศีลสำรวมระวัง
อ้าวผ่อน
ข้อที่ห้าได้ยินได้ฟัง
หายใจเข้าออก
ขึ้นใจ
สบายๆ
งามในบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง เราเริ่มมีความเพียร